อภิบาลคนดีย่ำยีคนเลวตอนรับจ้างฆ่าทั้งสองฝ่าย มีตำนานเล่าขานถึงเด็กสาวที่ลากดาบยาวเดินไปทั่วทั้งแผ่นดิน เบื้องหลังของนางจะมีอัศวินเกราะเหล็กที่น่าเกรงขามตามมาอยู่เสมอ ทั้งสองรับจ้างฆ่าคนชั่วเพื่อเงินทองและของมีค่า ว่ากันว่าเด็กสาวได้รับพรจากการกำจัดคนเลว ถึงแม้เธอจะอายุ 20 แล้วแต่ ร่างกายยังเยาว์วัยดั่งสาว 12 ปี และไม่แก่ขึ้นอีกเลย อัศวินหนุ่มก็สามารถเปลี่ยนอวัยวะที่เสียหายได้ในทุกครั้งที่ฆ่าคนชั่ว กระนั้นพวกเขาก็ยังละโมบโลภมากรับเงินทองของมีค่าจากชาวบ้านที่รวบรวมกันว่าจ้าง ให้ฆ่าคนเลวที่กดขี่ข่มเหง หากจะถามว่าเราทั้งสองเจอกันได้ยังไงนะเหรอ ก็ไม่รู้สิวะ แซก ไม้ยมกไม้ยมก ดาบยาวในมือน้อยลากไปตามทุ่งข้าวสาลี ร่างเพรียวบางโอนเอ็นไปตามลมใบหน้าเล็กขาวซีดเซียว แกรง ไม้ยมกไม้ยมก เสียงชุดเกราะเหล็กดังอยู่ข้างหลัง เงาทมิฬสูงใหญ่ของบุรุษรูปงามบดบังแสงอาทิตย์ยามบ่ายคล้อยไม่ให้สาวตรงหน้าต้องร้อนระอุ แสก เจ้ามันบ้ารับงานมาฆ่าราชาชั่วทีเดียวสองฝั่งได้ยังไง ใครจะทำไหว เสียงแหลมสูงดังก้องไปทั่วทุ่งข้าวสาลี เธอนั่นแหละโง่ เอทิกเคยเห็นงูเหลือมไหม มันหากินปีละครั้ง อิ่มแล้วก็นอนสบายไปอีกทั้งปี เฮ้อ ขี้เกียจแต่อยากรวยงานนี้ข้าไม่ช่วยนะ แค่คอยลากดาบไปไหนมาไหน ให้ก็ร่างจะแหลกแล้ว แล้วเธอเคยช่วยด้วย หรือก็แค่เด็กรับใช้อัศวินเท่านั้นแหละ ว่าไงนะ สาวน้อยหันมาเงยหน้าตะโกนก้องยิง ยิง เสียงทหารทั้งสองฝั่งกำลังยิงธนูข้ามแม่น้ำเข้าใส่กันและกันเพื่อเริ่มต้นสงครามใหญ่ ว่าฉันเป็นแค่เด็กรับใช้เนี่ยนะ หน่อยถ้าข้าจบงานคนเดียวได้ล่ะ สาวน้อยตะโกนลั่น ก็เอาสิ อัศวินเกราะเหล็กท้าทายเฝ ถ้าข้าทำให้ราชาชั่วสองคนตายได้แก ต้องเรียกฉันว่าลูกพี่นะแสก ได้เลย ลูกพี่ตลอดไป ตลอดไป ตุ๊บ ไม้ยมก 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 เด็กสาวโยนดาบลงพื้น แล้ววิ่งไปกระโดดโลดเต้นอยู่ริมแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว เฮ้ย ไม้ยมก พวกโง่ พวกแกรับคำสั่งมาตายหรือไง อะไรของมันใยนั่น ยิงต่อไปเพื่อราชา เสียงทหารสองฝั่งตะโกนลั่นฟ้าว ไม้ยมกไม้ยมกไม้ยมก ลูกธนูแหวกอากาศเบื้องสูง เด็กสาวเอามือ ป้องปากตะโกนขึ้นฟ้า พวกแกรู้ไหม ตอนที่มาเสี่ยงชีวิตเนี่ย ราชาของพวกแกแต่ละฝั่งทำอะไรอยู่ พวกมันคงกำลังดริ้งไวน์นั่งหัวเราะ ไม่ก็ดูหญิงเต้นระบำเปลือยยังไงล่ะ ฝ่ายใดแพ้ก็ไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่ลูกเมีย ฝ่ายชนะก็ได้ แค่เศษเงินเผลอๆไม่ได้กลับบ้าน แล้วแกจะบอกอะไรยายหนูใช่มีอะไรจะบอก แม่ทัพสองฝั่งตะโกนถาม ทำไมพวกแกไม่ไปตัดหัวราชาชั่วล่ะ ข้าเพียงหนึ่งสงบสุขทั้งแผ่นดิน แค่นี้ก็ได้กลับไปเจอหน้าลูกหน้าเมียแล้ว หรืออยากจะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ก็เชิญ ยังไงให้ตายก็ไม่มีใครจำชื่อพวกแกได้หรอก เผลอๆหิมะหน้ามาเมียพวกแกก็ได้สามีใหม่แล้วพลธนูทั้งสองฝั่งลดคันศรลง ไม้ยมกไม้ยมก ถอยถอยถอยกลับไป ตัดหัวราชา แม่ทัพสองฝั่งสั่งทหารม้า และพลธนูกลับหลัง เดี๋ยว ไม้ยมกไม้ยมก สาวน้อยโบกมือและร้องสุดเสียงจนคอเป็นเอ็น อะไรอีกยายหนูนั่นสิ จะรีบไปฆ่าคนชั่วนะเว้ย แม่ทัพสองฝั่งบังคับ ม้าวิ่งกลับมาบ่น ทำไมพวกแกไม่ไปตัดหัวราชาฝั่งตรงข้ามล่ะ แลกกันไง ทีนี้ทั้งสองฝั่งก็สงบสุข และพวกแกก็ได้เป็นวีรบุรุษด้วยไง สาวน้อยตอบ ว่า นั่นสิ แกข้ามมาฉันจะข้ามไปฝั่งโน้นได้มาสิ อย่าชักดาบนะ แม่ทัพสองฝั่งพาทหารข้ามแม่น้ำมุ่งไปตัดหัวราชาฝั่งตรงข้ามกันและกัน 5 ไม้ยมกไม้ยมกแค่นี้ก็สิ้นเรื่องใช้แค่สมองไม่เห็นต้องใช้กำลังเหมือนควายเหล็กแถวนี้เลย สาวน้อยเอทิกหัวเราะ และเดินกลับมาเก็บดาบที่ยาวเท่าคนสองคน แล้วหัวล่ะ ถ้าไม่ได้หัวแล้วจะเอาไปขึ้นเงินรางวัลได้ยังไง ยายทึ่ม อัศวินเหล็กบ่นตุบ ไม้ยมกไม้ยมกไม้ยมก เด็กสาววิ่งกลับมาที่แม่น้ำหันหน้าหัน หลังตะโกนลั่น เฮ้ย ไม้ยมก ไม้ยมก ถ้าตัดหัวแล้วเอากลับมาให้ด้วยนะ ได้ยินไหม พวกโง่เฮ้ย ขอหัวนะ เอากลับมาให้ด้วย โครม อัศวินหนุ่มทิ้งตัวลงนอนทับต้นข้าวสาลี พลาดอีกแล้ว เงินจะกินข้าวก็แทบจะไม่มีแล้วเนี่ย หรือว่าจะกลับตัวไปเป็นโจรดีวะ อภิบาลคนดีย่ำยีคนเลวตอนจับแม่มดมาทำเมียยามเย็นแสงตะวันสีแดงอาบเมฆขาวสายลมเย็นพัดกลิ่นดอกไม้หอมเด็กๆวิ่งมาเล่นน้ำผู้ใหญ่ลงมาซักผ้าหญิงสาววัยรุ่นลากดาบยาวเดินคอตกอยู่ริมแม่น้ำจู่ๆอัศวินเกราะเหล็กก็เดินแซงไปทางป่าจะไปไหนอะไม่เข้าเมืองเหรอเอทิก เงินไม่มีแล้วจะซื้ออะไรได้เข้าป่าดีกว่าเดี๋ยวล่าหมูป่าย่างกินไม่ก็งูเหลือมแสกรอด้วยด้วยแต่ไม่เอานะงู เด็กสาวเอ่ยและลากดาบวิ่งตามหลังอัศวินทั้งสองเดินมาชายป่าก็เจอกับป้ายประกาศจับแปะตามต้นไม้หลายใบ มีรูปโจรป่านักต้มตุ๋นและแม่มดเฮ้ย อยากกินหมูย่างน้ำผึ้งจังเลยหาอะไรแพงๆค่าเถอะ เอทิกเดินมาแหงนหน้ามองป้ายค่าหัวโห แสกมาดูนี่ทำไมค่าหัวแม่มดแพงจังล่ะไม่เคยเห็นราคานี้เลยจริงสิจับเป็นด้วยหรือว่าเราจะไปจับเธอดีอยู่ในป่านี้นี่อัศวินเอ่ยและก้มต่ำวางคางบนหัวเด็กสาวและมองป้ายเดียวกันเอาใหญ่นี่แหละ จับมาแลกเงินรางวัลจากนั้นเข้าเมืองหลวงไปอาบน้ำแร่นวดสปาเกลือทะเลฮิฮิ เอทิกเอ่ยและฉีกใบประกาศที่เป็นผ้าฝ้ายมายัดใส่เสื้อจากนั้นเดินเข้าป่าบรรยากาศสองข้างทางเริ่มวังเวงลงทุกขณะป่ายิ่งลึกยิ่งมืด ต้นไม้สูงปกคลุมไปทั่วเงยหน้าแล้วแทบไม่เห็นแสงจันทร์บนฟ้าและหมู่ดาวเสียงสัตว์ร้องโหวกแหวกชวนขนลุกแต่ละเสียงโหยหวนจนนึกไม่ออกเลยว่าเป็นตัวอะไรบ้างคราก ไม้ยมกเด็กสาวลากดาบยาววิ่งกลับมายืนข้างอัศวินและห่อตัวเล็ก กลัวลักสิฮิฮิแสกหัวเราะ กลัวอะไรข้าแค่มองไม่เห็นทางเอทิกทั้งสองเดินตรงไปทางแม่น้ำตามแผนที่ระบุไว้ในใบประกาศจับ หลายชั่วโมงผ่านไปจึงหลุดจากป่ารกมาถึงแม่น้ำกว้างที่ใส และมีสีเขียวอมฟ้าแสงจันทร์ส่องลงมาอาบผิวน้ำกลายเป็นสีทองระยิบระยับทำให้เกิดความสว่างจ้าโดยรอบกระต่ายนกฮูกหนูขาววิ่งออกมากินน้ำอย่างสนุกสนาน กวางเขาใหญ่สวยสง่าย่างกลายออกมาเป็นฝูง โหวราวกับสวรรค์ เอทิกเอ่ยจู่ๆมีร่างหญิงสาวที่เพรียวสวยลอยอยู่บนพื้นดิน สวมชุดคลุมขาว และมีใบหน้าสวย ดั่งนางฟ้า ผิวกายขาว และเปล่งแสงออร่าออกมา วูบ ไมยมกไมยมกแม่มดขาวลอยจากดินมาอยู่บนผิวน้ำ ชุดคลุมถูกถอดออกจนเหลือเพียงชั้นใน ทำให้เห็นร่างกายของหญิงโตเต็มวัยที่อิ่มสวยอวบนุ่มไปทุกส่วน อกเป็นอกเอวเล็กคอด สะโพกผายใหญ่ตูดงอน เด้งขายาวเรียว แม่มดค่อยๆหลับตา และจุ่มตัวเองลงในน้ำที่ลึกท่วมคอ เอือก นี่หรือแม่มด แซกเลือดกำเดาไหล สวยชิบเป๋ง จับทำเมียดีกว่า เอทิกเอ่ย และจะวิ่งไปจับแม่มด เดี๋ยวเดี๋ยว เงินรางวัลล่ะ ตั้ง100 เหรียญทองนะ แซกรั้งบ่าสาวน้อยไม่ให้ออกวิ่ง ข้าขอเอายายนี่ทำเมีย เดี๋ยวทยอยผ่อนจ่ายให้200 เหรียญทองเลย นะนะ เอทิกเหลียวหลังมาบอกแล้วแกะมือใหญ่ออกจากบ่า ตุบ ไมยมกไมยมกไมยมกซูม เธอวิ่งมากระโดดลงน้ำทางด้านหลังแม่มด แล้วเอาเชือกมัดมือหล่อนไพโลหลัง อย่านะ แม่มดร้อง แต่ดิ้นไม่ออกเธอถูกรวบและลากขึ้นจากน้ำอย่างง่ายดาย ฮิ พอมือโดนมัดก็ใช้เวทมนต์ไม่ได้เลยสิท่า มาเป็นเมียข้านะ เดี๋ยวจะเลี้ยงดูปูเสือให้ดีเลย เอทิกเอ่ย และเตะไม้คทาสั้นๆ ที่วางริมฝั่งลงในน้ำ จับข้าทำไมปล่อยข้านะ แม่มดที่งามสง่าเดินตามหลังในสภาพโดนเชือกมัดรอบเอว ร่างกายมีเพียงชั้นในท่อนบน และท่อนล่าง เอทิกจูงหล่อนมาในป่า แล้วมัดผูกติดต้นไม้ จากนั้นหาฟืนมาก่อไฟ หื่นชะมัดใยนี่ แซดเอ่ย และเดินมาเก็บชุดคลุมขาว จากนั้นกลับมานั่งผิงไฟคลายหนาว จุ๊บ ไมยมกไมยมก มัม เอทิกนั่งอ้าขาคร่อมแม่มดสาว และกอดจูบหล่อนทั้งลอคอ และแก้มสองข้าง แถมยังเอามือสอดลอดรักแร้แล้วบีบคลึง เต้าที่ใหญ่ล้นอย่างมันมือ อึก แซกหันหน้าหนี เพราะมองสองสาวฟัดกันแล้วใจสั่น เขาเป็นอัศวินที่ถือพรหมจรรย์ ทว่าพอชำเลืองตามองอีกครั้ง ก็รู้สึกขำขัน เมื่อสาวน้อยกำลังกอดฟัดสาวใหญ่ ดูแล้วราวกับลูกสาววัยรุ่นกอดแม่ อือ อย่าจับอย่าจูบอย่าหอมได้ไหม แม่มดสาวดิ้นบิดเอวไปมา เถอะนะเป็นเมียข้านะ ต่อไปนี้ข้าจะดูแลเองข้าชื่อเอทิกเจ้าล่ะ ชื่ออะไรที่รัก เพน อือ แม่มดตอบและกำบีบมือสาวน้อยที่กำลังลูบล้วงเต้าของเธออยู่ ทำไมคนถึงประกาศจับเจ้าล่ะ เจ้าก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนี่นา เอทิกถามแล้วเลียใบหูข้างขวาเพลบไมยมก อือ อา ข้าคนรวยจะจับข้าไปทำเมียทำพิธีต่างๆให้พวกชาวบ้านด้วย แม่มดตอบ งั้นเป็นเมียของข้าดีกว่าพรุ่งนี้ข้าจะไปสั่งสอนพวกที่ประกาศจับเจ้า ยึดปราสาทมันแล้ว เราก็แต่งงานอยู่กินกันในนั้นเลย ดีไหม ดีมั้ง เพนตอบ ฮิ น่ารักมาก จุ๊บ ไม้ยมกสาวน้อยเอ่ยแล้วจูบแก้มขวาของแม่มด หล่อนตัวอ่อนระทวยและเป็นลมไปคาอกเด็กสาว แซกนั่งพิงต้นไม่หลับไป ขณะที่ท้องร้องดังจ๊อกแจ๊ก เอทิกเอาชุดคลุมมาสวมให้แม่มดสาว แก้มัดแขน แล้วนอนกอดเธออยู่ริมกองไฟอันอบอุ่น ทั้งสองนอนตะแคงหันหน้าเข้าหากัน ยิ่งดึกก็ยิ่งหนาวและกอดกันกลม เอทิกก้มต่ำเอาหน้าซุกเต้านมใหญ่ และยิ้มขณะหลับตา สูดกลิ่นกายที่หอมฟุ้งของแม่มดสาวอย่างชื่นใจ รุ่งเช้า นกหลายตัวบินมาเกาะกิ่งไม้บนหัว และส่งเสียงร้องเจื้อยแจ้ว แสงตะวันส่องไปทั่วผืนป่าเห็นความเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์ แสก ไม้ยมกเฮ้ย แสกเห็นยายแม่มดไหม เอทิกลุกยืน และตะโกนลั่นหันมองไปทางไหน ก็ไม่พบแม่มดสาวแสนสวยที่อวบอิ่มกอดนุ่ม มีเพียงกองไฟที่มอดและผ้าคลุมขาว ตรงข้ามก็มีอัศวินเกราะเหล็ก แสกตื่นสิโว้ย เอทิกวิ่งมาตะโกนใส่หูอัศวิน ฮาว ใครจะไปรู้ใช้วิชาหายตัวไปแล้วมั้ง แซกปลุกนั่งปะละตอบ ไปหาขุดหัวเผือกกินดีกว่าสมน้ำหน้ายายหื่น เพน ไม้ยมกไม้ยมกอยู่ไหนเมียจ๋า เอทิกเอาสองมือ ป้องปากและตะโกนสุดเสียง อรุณจวัดเด็กหญิงตัวเล็กคลานออกมาจากใต้ชุดคลุมขาวและเงยหน้าเอ่ย ฮะ นี่ใครวะ เอทิกตกใจ ก็เพนแง้ เด็กหญิงตอบ เอาแล้ว ทำไมเจ้าตัวเล็กแบบนี้ ทำไมกลายเป็นเด็กล่ะ ปัดโถเอ๋ย เอทิกถึงกับสุด ก็ข้าจะโตเป็นสาวแค่ตอนพระจันทร์เต็มดวง เด็กหญิงตอบและนั่งยองยองเดินท่าไก่ไปตามกระต่ายที่วิ่งผ่านหน้า เฮียเอ้ยนึกว่าจะได้เมียสักคนสุดท้ายก็ได้เด็กกลับมาเลี้ยง เมื่อไหร่จะมีเมียกับเขาสักทีวะ แม้งเอ๋ย สาวน้อยเงยหน้าตะโกนขึ้นฟ้าในสภาพคอเป็นเอ็น หิวแล้วมีอะไรกินปะ เด็กหญิงคลานมาดึงชายเสื้อห้า ห้า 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 อัศวินหัวเราะลั่นจนปวดท้อง